รสคือเก่ามื้อนี้ มื้อนี้สิพาพี่น้องป่นเนื้อ ตำเนื้อใส่ครกนะครับ อันนี้เฮาก็หั่นเนื้อก่อน หั่นเป็นชิ้นน้อยๆ ก่อน ครัวท้ายรถคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่เด้อครับพี่น้องเอ้ย หั่นตัด หั่นตัด ไปหั่นลายยาวนำเนื้อ มันสิหย่ำบ่ขาด เนี่ยเฮาก็มาใส่ในครกปั๊บนะพี่น้องเอ้ย โปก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  พี่น้อง เอาเกลือลงสักหน่อย มันจะได้ไม่คาว มันก็ ตรงนี้สู้ใส่เต็มกำมือเลยก็ได้ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย จวกลงเลย แซ่บคักบาด ใส่น้ำปลาขวดน้อยๆ ครับ บ่ต้องขวดใหญ่ คันขวดใหญ่มันบ่แซ่บ เอาดีใส่นำจักหน่อย พอเป็นยาพี่น้องเอ้ย ใส่จักหน่อย เอาเครื่องปรุงก็คือเครื่องปรุงลาบเฮาแหละครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาตำเอา เขาสิว่าเอิ้นมันป่นนั่น ป่นเนื้อก็แล้ว ใส่บักพริก ข้าวคั่ว หัวหอม ใส่บักพริกลงไป ตามใจชอบ เฮาก็โคเล่โคเล่ ตำโปกๆ ให้มันเข้ากัน ก็ยังเฮาก้อยแหละพี่น้อง แต่อันนี้มันสิดีกว่ากัน เฮาขยำเอา เข้าเนื้อแล้วก็แข็งอันตัน หยอเลือดลงจักหน่อยพี่น้อง พอให้มันแดงจักหน่อย โจกโจกโจกนะครับ มันจึงสิแดงงาม น่ากิน นี่ก็ตำไปเรื่อยๆ เลือดแล้วจักหน่อยมันก็สิแข็งอันตัน โอ้ แดงงามน่ากินพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ได้เวลาซิม ซิมหลายบ่ได้ มันสิเบิดพี่น้องเอ้ย ยังขาดจางจักหน่อย พี่น้องเอ้ย แล้วๆ บ่หั่น แซ่บขนาด เฮาก็ยั่วๆ จักหน่อย นี่ได้การบาดนี้ แซ่บขนาด เนื้อหยังอะ เนื้อซั่วครก จักแล้ว แล้วแต่ผู้ใดสิเอิ้นนะครับ ผมเอิ้นป่น ป่นเนื้อ